สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เจอกับเชลซีครับเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับก่อนเกมคืนนี้มาพรีวิวแล้วก็มาดูเรื่องของสถิติว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชงช่วงนี้ลิเวอร์พูลเตะดึกใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับตื่นเช้ามารู้สึกงัวเงีย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ สามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ และใครสั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ โอเค มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ ตอนนี้แพ้ 2 เกมติดนะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ในยุคของอาร์เน่อ สล็อตนะครับ แพ้พาเลส แล้วก็ไปแพ้ต่อกาลาตาสลายนะครับ และเกมนี้จะเป็นเกมเยือนอีกครั้งของลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งเชลซีกันก่อนดีกว่า เชลซีเนี่ยถึงแม้จะเพิ่งเอาชนะเบนฟิก้ามาได้นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา แต่ในพรีเมียร์ลีกพวกเขาแพ้ 2 เกมติดแล้วนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะสำหรับเชลซี ฟอร์มในช่วงหลังของเชลซีก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประกอบกับตัวผู้เล่นบาดเจ็บ ในพรีเมียร์ลีกเขาแพ้ใครบ้าง แพ้แมนยูครับ 2-1 แล้วก็แพ้ไบรตันคาบ้านเลยครับ 1-3 2 เกมนี้เชลซีเหลือผู้เล่นน้อยกว่าด้วยนะครับ แต่ในเกมเจอกับแมนยูน่ะเหลือน้อยกว่าแป๊บเดียวแล้วแมนยูก็มาเหลือตัวเท่ากันตามในช่วงท้ายครึ่งแรกที่กาซิมิโร่ไปโดนใบแดงนะครับ เชลซีความพร้อมของเขาเป็นไงบ้างล่ะ ความพร้อมของพวกเขาในตอนนี้เนี่ย เทเวอร์ชาโลบานะครับกองหลังต้องติดโทษแบน1นัด แต่สำหรับเชลเปโดแม้จะโดนใบแดงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่มันคนละรายการกันนะครับกับในพรีเมียร์ลีกทำให้นัดเนี้ยเชลเปโดสามารถลงเล่นได้ ส่วนคนอื่นๆแนวรับมีปัญหาครับ ขาดตัวซินอาดาลาบิโอโยนะครับ ขาดเลวายคูวิล ขาดเวสลีย์โฟฟาน่าที่มีอาการบาดเจ็บ ตำแหน่งอื่นๆโอ้โหเพียบแล้วโคพาลเมอร์เจ็บครับเลียมดินแลบส่วนอันเดรซันโตสเนี่ยต้องรอเช็คฟิต นิโคลาโมริชนี่ก็อยู่ในช่วงการโดนแบนเรื่องของการใช้สารกระตุ้นนะครับ คาดว่าการจัดทัพเนี่ยจะส่งจอชอาชิมปงครับจะได้เล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับเบอร์นัวบาเดชิลนะครับขณะที่ลิสเจมส์แล้วก็เอสเอวาลเนี่ยก็ต่างมีโอกาสจะลงเป็นตัวจริง 11 ตัวจริงของเชลซีเดี๋ยวพูดของเชลซีกันก่อนเนี่ยโรเบิร์ตซานเชสครับเป็นผู้รักษาประตูแนวรับริสเจมส์ครับมีจอชอาชิมปงเบอร์นัวบาเดชิลมาร์โกกูเรยาตรงกลางมอยเซสไกเซโดกับเอนโซเฟร์นันเดสแนวรุกเอสเอวาลยืนขวาฟาคุนโดบูนานาเต้ตรงกลางแล้วก็มีเปโดเนโตยืนเป็นปีกซ้ายแล้วก็หน้าเป้าเป็นชาวเปโดนั่นคือความพร้อมของเชลซีนะครับเชลซีมีปัญหาเยอะครับโดยเฉพาะในเรื่องของแนวรับนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลล่ะฝั่งลิเวอร์พูลที่อาร์เน่อ สล็อตอยู่ในช่วงโดนวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าจะใช้เรียกว่าความกดดันก็ได้นะครับ ต้องเจอกับข่าวร้ายครับเมื่ออลิสซงเบเกอร์ต้องบาดเจ็บพักยาวเลยครับ6สัปดาห์แต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยถือว่า นายด่านสำรองที่กำลังจะถูกลงเป็นตัวจริงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างจอร์จี้มามาราชูลี่ก็ถือว่า อยู่ใน ชื่อชั้นที่มันก็ดีพอสมควรนะครับแต่อาจจะไม่ถึงขั้นอลิสซงแต่ก็ถือว่าเป็น ตัวจริงให้กับทีมอื่นได้สบายๆเลย อื่นๆล่ะอาร์เน่อ สล็อตเดี๋ยวไปฟังอาร์เน่อ สล็อตดีกว่าว่าเขาพูดถึง อาการบาดเจ็บอลิสซงยังไงบ้างเขาบอกว่าเนี่ยอลิสซงจะไม่มีชื่อแน่นอนครับใน วันเสาร์นี้แล้วก็จะไม่ได้เดินทางไปร่วมทัพ ทีมชาติบราซิลด้วยในช่วง FIFA Day นัดนี้จะลงเตะก่อนแล้วจะพัก FIFA Day กันนะครับก็เกือบ2สัปดาห์ ก็หลีกทางให้กับการแข่งขันฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก 2026 หลายๆโซนก็ยังไม่ได้ทีมนะครับอย่างในอเมริกาใต้เนี่ยเตะครบแล้วก็เหลือในยุโรปแล้วก็เอเชียในรอบที่2สำหรับอูโกเอกิดิเก้ที่บาดเจ็บเหมือนกันในเกมที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าอาร์เน่อ สล็อตเขาบอกว่าไงบ้าง เขาบอกว่า เอกิดิเก้กับทาง เอกิดิเก้แล้วกัน เอกิดิเก้เนี่ย ก็ จะกลับมาซ้อมในวันศุกร์ก็คือซ้อมมาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็จะรอดูการประเมินอีกทีหลังจากการสิ้นสุดการซ้อมว่าจะอยู่ในสภาพพร้อมลงสนามหรือเปล่าเช่นเดียวกับเฟเดริโกเคียซ่านะครับเคียซ่าก็ไม่ได้เดินทางไปที่ตุรกี อาร์เน่อ สล็อตก็ให้ เหตุผลว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตซึ่งคาดว่าน่าจะมีชื่อครับเป็นอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยคือน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองสำหรับทั้ง เอกิดิเก้แล้วก็ เฟเดริโกเคียซ่า ขณะเดียวกันครับมันมีการพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะ อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องของการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานในช่วง2เกมหลังสุดมันเกิดจากการผิดพลาดโดยที่ไม่ได้โดนกดดันเลยเนี่ยทีนี้อาร์เน่อ สล็อตบอกว่าโกนาเต้ไม่ใช่คนเดียวนะครับที่ทำผิดพลาดในการเสียบอลง่ายๆคือกำลังจะบอกเราว่าในช่วง2เกมที่ผ่านมาเนี่ย มันลิเวอร์พูลหลายๆคนผู้เล่นนะ ก็ต่างมีความผิดพลาดทั้งนั้นไม่ใช่แค่โกนาเต้คนเดียวไม่อยากให้ไปโฟกัสที่โกนาเต้ แล้วก็บอกว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีปัญหาในเรื่องของการเข้าทำแบบ Open Play ครับ Open Play เนี่ย ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้ อยู่ในช่วงที่ดีเหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ได้ประตูจาก Open Play เยอะแยะครับฤดูกาลที่แล้วสร้างโอกาสเยอะครับแม้กองหน้าจะยิงบ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ได้ประตู แต่ปีนี้ลิเวอร์พูลยอดตกลงไปในเรื่องของการทำประตูอาร์เน่อ สล็อตก็พยายามจะแก้ไขเหมือนกันเรื่องนี้คำถามที่ตามมาคือจากระบบ 4-3-3 ที่สล็อตใช้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาถึงตอนนี้กลับมาเป็น 4-2-3-1 โดยมี playmaker อย่างเฟรนเวียสถามว่า อาร์เน่อ สล็อตจะกลับไปสู่ พื้นฐานหรือเปล่าหรือ back to basics เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าการคาดการณ์จะเป็นอย่างไร คือมีกระแสเรียกร้องให้อาร์เน่อ สล็อตกลับไปใช้แบบแบบเดิมดีกว่าเป็นคู่กลางแบบ3คนโซบอสไล แม็กกากาเฟนแบกเพราะเนี่ย3คนได้ลงเล่นกันถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ในฤดูกาลที่แล้ว แต่คำถามคือนั่นแหละ จะกลับไปไหมซึ่งหลายๆที่หลายๆสื่อเขาคาดการณ์ว่าอาร์เน่อ สล็อตจะยังคงใช้เหมือนเดิมครับก็คือ 4-2-3-1 ในเรื่องของเกมรับเนี่ยลิเวอร์พูลเสียประตูมาแล้ว5เกมติดนะครับแต่ อาร์เน่อ สล็อตก็ยังยืนยันว่าเฮ้ย เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงระบบแบบ ทันท่วงทีเขาจะค่อยปรับไปแล้วก็เน้นย้ำว่าการทำประตูจาก open play เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยทำงานกันอย่างหนักครับและ ยิ่งเราเล่นร่วมกันมากขึ้นในระบบใหม่นี้ได้เนี่ยมันก็ยิ่งจะดีมากขึ้น ดังนั้นจะมีการคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะยังคงใช้ระบบเดิมครับแม้จะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อ สร้างความต่อเนื่องในเรื่องของความสดตัวผู้เล่นแล้วก็มีการให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีความเข้าใจเกมมากขึ้น การจัดทัพเดี๋ยวแบ่งเป็น2แผนนะครับแผนแรกอลิสซงเบเกอร์เจ็บก็เลยใช้จอร์จี้มาบราชูลีแนวรับล่ะ ไม่แน่นะครับว่าแอนดี้โรเบอร์สันอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแทนที่มิลอสเคอร์เคส แดนกลาง ก็จะมีแอนกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็ดูเหมือนว่าจะรู้สึกดีขึ้นนะครับในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่สภาพร่างกายค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆฟลอเรนเวียสจะได้ออกสตาร์ทครับเพื่อสร้างความ ต่อเนื่องในเรื่องของรูปแบบการเล่นแล้วก็ความเข้าใจกับเพื่อนๆในเกม แนวรุก เอกิริเก้ถ้ายังไม่ฟิตโอกาสก็จะเป็นของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ตัวจริงคาดการณ์แบบนี้เลยครับชุดแรก จอร์จี้มาราชูลีผู้รักษาประตูแบ็คขวาโดมินิกโซบสไลครับคู่เซนเตอร์โกนาเต้ฟันได แบ็คซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันตรงกลางกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์แนวรุกซาร่าเวียสกักโปแล้วก็อีซัก มองแบบนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับกับ ชุดนี้ มาดูที่ชุดที่2ครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็มีการปรับระบบการเล่นของโดมินิกโซบสไล ก็จะเอาแบ็คขวา ที่เป็นตัวธรรมชาติอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยออกสตาร์ทแทนผู้รักษาประตูก็จะคือมาบราชูลี่แบ็คขวาแบรดลีย์ตรงกลางโกนาเต้ฟันไดแบ็คซ้ายมิลอสเคอร์เคสครับ ตรงกลางกราเฟนแบกกับแม็กกานะครับตรงแนวรุกเนี่ยจะใช้ซาร่าแล้วก็จะ drop ทางคักโปครับและใช้โซบสไลเล่นเป็นเบอร์10ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะใช้เป็นฟลอเรนเวียสนะครับแล้วก็มีอเล็กซานเดอร์อีซักยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า สล็อตเองก็ยังหวังว่าเคอร์ติสโจนส์นะครับจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ส่วนผู้เล่นที่มีความฟิตที่อาจจะยังไม่เต็มร้อยอย่างเอกิริเก้กับเคียซ่าเนี่ยก็จะสามารถเป็นตัวเลือกในการปรับมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เมื่อถึงเวลาจำเป็นนะครับอันนี้ก็คือ การ เช็คความพร้อมของ ทั้ง2ทีมเดี๋ยวที่มาดูสถิติดีกว่าสถิติ เขาว่าไว้อย่างไรนะครับ สถิติเนี่ยหลังจากที่เชลซีลิเวอร์พูล นะครับเจอกันแล้วเป็นเชลซีเนี่ยชนะ 3-1 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เกมนี้เชลซีมีโอกาสคว้าชัยในลีกเหนือลิเวอร์พูลติดต่อกันเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2014 นะครับซึ่งตอนนั้นพวกเขาทำได้ถึง 3 ครั้งรวดเท่ากับว่าเชลซีไม่ชนะลิเวอร์พูล2เกมติดมา 11 ปีแล้วนะครับ ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลไม่ชนะเลยตลอด 4 เกมหลังที่มาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 และอาจแพ้เชลซีในเกมเยือนพรีเมียร์ลีก 2 ฤดูกาลติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ ปี 2004 ถึง 2007 นะครับที่ตอนนั้นแพ้ไป 3 เกมรวด ก็คือ คร่าวๆก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยมาแพ้เชลซีแบบ 2 ปีติดนะตั้งแต่ ช่วงปี 2007 เลย เชลซีแพ้ถึง 4 จาก 5 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกในการเล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเจอกับทีมแชมป์เก่านะครับ คือการเจอกับทีมแชมป์เก่า ทีไรเชลซีเล่นในบ้านแพ้ถึง 4 ครับเสมอ 1 แพ้ 4 ครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มายาวนานตั้งแต่ปี 2002 2003 จนถึง 2009 2020 ที่ตอนนั้นเนี่ยชนะไป 7 แล้วก็เสมอ 6 นะครับก็คือไม่แพ้ ต่อทีมแชมป์เก่านะตอนนั้นนะแต่ตอนเนี้ยพวกเขา 5 เกมหลังสุด ก็คือ 5 ปีหลังสุดในเดอะบริดจ์ของเขาเนี่ยแพ้ไป 4 เลย นี่เป็นเพียงแค่ครั้งที่ 3 เท่านั้นนะครับที่เชลซีเนี่ยแพ้พรีเมียร์ลีกติดต่อกันภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกาแต่เชลซีก็ยังไม่เคยแพ้ 3 เกมลีกติดต่อกันเลยนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤษภาคมปี 2023 ที่ตอนนั้นแพ้ 4 นัดรวดในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ด ลิเวอร์พูลนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการแพ้เกมลีกติดต่อกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2023 นะครับตอนนั้นเดือนเมษายนซึ่งล่าสุดพวกเขาก็แพ้ต่อคริสตัลพาเลซเป็น 1-2 เชลซี แพ้เกมพรีเมียร์ลีกถึง 3 นัดในปี 2025 ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายยิงนำก่อนครับซึ่งนับว่าเป็นจำนวนมากที่สุดในรอบปีนับตั้งแต่ปี 2018 ที่แพ้ 3 นัดเช่นเดียวกันและเมื่อเจอลิเวอร์พูลหากเชลซียิงประตูแรกได้พวกเขา กลับมาชนะเพียงแค่ 4 จาก 12 เกมหลังสุดนะครับเสมอไป 7 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับ 3 จาก 6 เกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้เนี่ยมีประตูชัยเกิดขึ้นในนาทีที่ 90 ขึ้นไปครับ โดยพวกเขาเนี่ยยิงใส่นิวคาสเซิลแล้วก็เบิร์นลีย์ส่วนคริสตัลพาเลซก็ยิงใส่พวกเขาในเกมล่าสุดนะครับกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการยิงประตูชัยนาทีที่ 90 เกิดขึ้นครึ่งหนึ่งจาก 6 เกมแรกครับ ตั้งแต่เริ่มซีซั่นที่แล้วนะครับเชลซีคือทีมที่ได้ใบเหลืองและใบแดงรวมกันมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับ114 ใบเหลืองกับอีก 4 ใบแดงและในบรรดากุนซือที่คุมทีมในลีกเกิน 20 นัดมีเพียงมาริซิโอ โปเชติโน่นะครับที่ตอนนั้นคุมกับเชลซีที่โดนใบเหลืองในเฉลี่ยมากเลย 2.9 ใบต่อเกม ก็คือมากกว่าเอนโซ มาเรสกาคนเดียวนะครับ มาเรสกาเนี่ย 2.7 โปเชติโน่เนี่ย 2.9 อเล็กซานเดอร์ อีซัคครับทำประตูได้ทุกครั้งในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก2นัดหลังสุดในการเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ แต่ทีมกลับแพ้ทั้ง2ครั้งครับโดยสถิติใกล้เคียงที่สุดคือ วอลเลสที่เคยยิงได้3ฤดูกาลติดต่อกันในเกมเยือนนอริชให้กับลีดส์นะครับแต่ทีมเนี่ยก็แพ้ทั้งหมดก็คือ2หลังสุดที่อีซักมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำประตูได้แต่ทีมแพ้ คนที่เคยทำสถิติแบบนี้เนี่ย3เกมก็คือลีออด วอลเลสซึ่งตอนนั้น มาเยือน นอริชแล้วยิงให้ลีดส์ แต่พอยิงให้ลีดส์แล้วทีมกลับแพ้หมดเลยนั่นนะครับ ต่อมาสุดท้ายครับเฟเดริโก เคียซ่านะครับยิงได้2ประตูในเวลาเพียง167นาทีนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลซึ่งถ้านับเฉพาะนักเตะที่ลงเล่นเกิน10นัดให้ลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเคียซ่ามีค่าเฉลี่ยการทำประตูเร็วที่สุดครับโดยมีค่าเฉลี่ย เพียงทุกๆ15นาทีที่ลงสนามนะครับก็คือทุกๆ15นาทีเคียซ่าทำได้1ประตูนะครับนี่คือสถิติ ที่ผมนำมาฝากกันใน ครั้งนี้นะครับแล้วยังมี head to head ด้วย เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเชลซีเพิ่งหยุดสถิติไม่ชนะลิเวอร์พูล10เกมติดนะครับ หลังจากชัยชนะ 3-1 เมื่อ ปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับ เชลซียิงได้1ประตูก่อนพักครึ่งถึง7จาก9นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็คือเมื่อเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ทีไร9เกมหลังสุดครึ่งแรกพวกเขาทำให้1ประตูนะครับ แล้วก็8เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยมีผลต่างเกิน1ประตูเลยไม่ว่าจะแพ้ชนะก็คือไม่ว่าจะชนะหรือจะแพ้เนี่ยผลต่างสกอร์ ก็ไม่เคยห่างกัน1ลูก สำหรับผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับฝั่งเชลซีดีกว่าก็คือชาวเปโดรเนี่ยนะครับหลังจากที่ไม่มีโคพาเมอร์แล้วเกมรุกก็ต้องไปฝากความหวังที่เปโดรหรือจะมีคนอื่นๆนะครับอย่างเอสเอวาหรือว่า เปโดเนโตนะครับ เปโดเนโตเนี่ยขออภัยชัวเปโดนะครับ มีความอันตรายครับเวลาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ5จาก6ประตูในพรีเมียร์ลีกของเปโดหลังสุดที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเกิดขึ้นในการเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ส่วนแนวรับ ของเชลซีมีปัญหาครับตรงจุดนี้สำคัญเลยโคพาเมอร์ก็บาดเจ็บ และยังต้องขาดเทโวชาโลบาที่ติดโทษแบน เชลซีอยู่ในช่วงกดดันเหมือนกันเพราะว่าด้วยความหวังที่พวกเขาคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมาได้ในช่วงซัมเมอร์ก็หลังหวังจะต่อยอด ให้มีความสำเร็จมากขึ้นในเกม พรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้ ลูกทีมของเอนโซ มาเรสกาแพ้ในลีก2เกมติดพวกเขามาเต็มที่แน่นอนครับแต่ปัญหาก็อย่างที่เรียนไป ทั้งเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบน เชลซีน่าจะมาแบบรัดกุมครับอาจจะมาแบบสไตล์เดียวกับฤดูกาลที่แล้วเลยก็คือ ค่อยๆเจาะลิเวอร์พูลไปแล้วจะคอยเล่นงานในการเล่นเกมโต้กลับ ซึ่งเกมโต้กลับของพวกเขาปีกสองข้างอย่างเนโต้แล้วก็เอสเวลมีความเร็วครับ ซึ่งฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลก็ต้อง พยายามหยุดให้ได้นะครับ และ การลอยขึ้นมาของแผงหลังเนี่ยอันนี้คือจุดอันตรายเลยเวลาลิเวอร์พูลครองเกมใส่พื้นที่ที่โดนโต้กลับมาน่ะมันเสียกระบวนหมดเลยครับ แล้วทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเสียประตูได้เยอะและที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเสียประตูได้ไม่เท่านี้เพราะใครเพราะอลิสันเบเกอร์ก็หวังว่าเกมนี้จอร์จี้มาร์ชูลี่จะทำผลงานได้ดีนะครับ ส่วนทีเด็ดของลิเวอร์พูลล่ะถามว่ามีอะไรบ้าง เราคงจะหวังพึ่งในเรื่องของ ลูกนิ่งมากขึ้นนะเพราะว่าเราก็อยากเห็นอะไรที่มัน มีความพลิกแพลงมากกว่านี้ถ้าคุณเจาะ open play ไม่ได้ลูก set piece คือจุดสำคัญครับที่จะทำให้แต่ละทีมได้ประตูเฟอร์จิล ฟานไดค์ยังคงเป็น มีทีเด็ดในแนวรุกนะครับแล้วก็ เขาเองเนี่ยยิงได้ใน2ฤดูกาลหลังสุดที่เจอกับเชลซีด้วยนะครับและ4ประตูหลังสุดของฟานไดค์กับลิเวอร์พูลเนี่ยล้วนมาจากนาทีที่80ขึ้นไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของแนวรุกเนี่ยก็ต้องเช็คฟิตของ อูโก เอกิดิเก้อีกรอบนึงครับว่าจะพร้อมหรือเปล่าก็อย่างน้อยๆที่ผมเรียนไปครับอาจจะมีชื่อเป็น ตัวสำรองนะครับ ก็ถ้าถามว่าเกมนี้เป็นอะไรแน่นอนเชลซีหวังใช้เกมนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการที่พวกเขาจะดึงโมเมนตัมกลับมาในพรีเมียร์ลีกครับขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ต้องหยุดเลือดครับหลังจากที่แพ้2เกมติดทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก บทสรุปคู่นี้อาจจะเป็น turning point ของทั้ง2ทีมเลยก็ได้นะครับถ้าหากมีใครแพ้เนี่ยโอ้โหเรียกว่า จะต้องอยู่กับความเจ็บช้ำนี้ไปอีกอย่างน้อยก็สัปดาห์หนึ่งแหละเพราะว่าจะพักเบรกทีมชาติใช่ไหมกว่าจะกลับมาก็คือวันที่10กว่าแล้วหลังจากกลับมาเนี่ย ลิเวอร์พูลก็มีโปรแกรมหนักเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็หวังว่าเกมนี้จะเป็นวันของเรานะครับก็อยากให้ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยลงตัวมากขึ้นครับอยากให้ระบบ ที่อาร์เน่อ สล็อตเขาได้เปลี่ยนแปลงจาก 4-3-3 เป็น 4-2-3-1 เนี่ยได้ ปรับจูนกันติด ก็หวังว่าจะปรับจูนติดให้ได้ในเกมนี้แหละครับ อยากให้ดูเกมฟุตบอลสนุกๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจช่วยต่อไปนะครับแพ้ก็แพ้ชนะก็ดีใจเสมอก็ไม่ว่าอะไรแต่ใช้ดีที่สุดคือเราต้องชนะในเกมนี้นะครับโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาพูดคุยกันแบบสบายๆในวันเสาร์นี้นะครับ ก็วันนี้ฟุตบอลเยอะแยะเลยครับวันนี้มีมวยวัน Fight Night ด้วยตอนเช้าเดี๋ยวผมก็ต้องไปที่สนามนะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็หวังว่า จะเป็นชัยชนะของเราในการเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับสวัสดีครับ